สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับแม่น้องปามี่คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาบ้านพินใต้ มาหาน้องปอนอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นว่าน้องปอนเพิ่นมาเปิดช่อง YouTube เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาโอ้มาลมมาถามเพิ่นว่าเปิดได้จักมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาโอ้มาลมมาถามน้องเพิ่นเลยเนาะ ว่าเพิ่นคิดจั่งใดมาเปิดช่อง YouTube เนาะ ก็มาถามเพิ่นว่ามีคนติดตามได้เท่าใดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็เข้าไปสอบถามหรือว่าโอ้ลมกับน้องปอนเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค โดยเข้าไปเลย
น้องปอน
โดยสบายดี
โดยสบายดีน้องปอน
โดย
โดย
ใส่ชุดสีแดงงามดอกมื้อนี้เนาะอ่องตองอยู่ <laughs> หนาวบ่โอ้ก็เรียกว่าหนาวแต่บ้านข่อยบ้านเจ้าก็หนาวเนาะ
หนาวหนาวมื้อนี้ โดย บ้านข้อยอยู่คนละโลกกับเจ้าอะ
<laughs> ขอหยอกกันเนาะ
ว่าหยอกว่าหยอกให้พี่น้องเลย
โดยโดย
โดย
กินข้าวกินน้ำเลย
กินแล้ว
โดยให้พี่น้องเนาะ อิหยังนะ
ลม
ลมพัดโอ้
ลมพัด
แม่นหนาวมื้อนี้เนาะ
แสดงว่าลมแห้งเนาะเนาะ
แม่น
อืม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 มื้อนี้ก็มาหาน้องปอนเพิ่นคือเก่ามื้อนี้
โดย
คือได้ยินข่าวหั้นแหละเนาะ
โดย
จะข่าวหยังนี้เพิ่นพี่น้องสิถามน้องปอนก่อน
ขออนุญาตถามหน้อยหนึง
ขออนุญาตถามเนาะ
โดยอันน้องปอน
โดย
ตั้งนี่น้องปอนซื้อใหม่บ่โตตั้งนี่
แม่น
มาแต่ก่อนบ่เห็นนะ
บ่เจ้าบ่เห็นบ่
แม่น้องโดยแม่น้องปามี่บ่เห็นเด้แต่ก่อน
ข้อยรถนั่งกินข้าวจน
แพงบ่นี่
สามเทื่อแล้วสไลด์
รอสาวไลมาก่อนเนาะ
สำไรนั่งกินข้าวอยู่นี่สามเทื่อเลย
โดย
โดย
สามพิษเพิ่นหาก็เห็นไงพี่น้องเอ้ย
โดย แพงบ่นี่น้อง
เนาะ
3 ล้าน
3 ล้าน
โดย
โต๊ะยาวๆนี่นะ
บ่คันหมดนี่นะ6 ล้าน
อ๋อก็แพงเติบอยู่เนาะ
เพราะว่ามีสองชุดเด้
แม่น แม่นมันเป็นสอง
ชุดหนึ่ง 3 ล้านสองชุดก็6 ล้าน
โดย
เนาะ
ก็งามเนาะสมราคาพี่น้อง
โดยอ่ะเข้าประเด็นเลยแม่นบ่
โอเคสำ โดย
โดย
สิถามน้องปอนเลยได้บัดนี้เนาะ
โดย
คิดจังได๋น้องหล่าที่ว่ามีหลายคู่หลายคนมาถ่ายเปิดใจแล้วคิดจังได๋คืออยากเฮ็ด YouTube บัดนี้
ก็คิดว่าก็อยากหาประสบการณ์ให้ตัวเองนะแบบว่าเราอยู่เรือนเราก็อยู่ล้าล้านะแบบก็เหงาแล้วก็เห็นซุเจ้าไปหม้องนั้นหม้องนี้เออคือสิม่วนนะอยากลองเฮ็ดลอง
อืม
<laughs>
เบิ่งหั้นนะ
โอ้อยาก
โดย
ทั้งม่วนทั้งเมื่อยน้องเอ้ย <laughs> เมื่อยแน่ม่วนแน่ก็ว่ากันไป
ลองเฮ็ดลองเบิ่ง <laughs> อา
ก็อยากลองเฮ็ดแนวใหม่ไปลองเบิ่งหั้นนะ
อืมๆๆๆ
โดย
ถ้าว่าได้ก็ไปต่อถ้าว่าบ่ได้ก็พักผ่อน
โดยโอ
โดย้
แม่นบ่ คือว่าแหละเนาะอยากลองเบิ่งจักเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ บ่ลองก็บ่รู้
โดย เอาเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว
โดย
บ่ เราก็เปิดช่องมาสองสามมื้อ แต่ว่ายังบ่ทันเอาคลิปอิหยังลงหลายดอก
บ่หาได้จักคลิปเลย
ยังบ่เป็นเฮ็ด สองคลิป คลิปละนาที สองละนาทีประมาณนี้
อ๋อบ่ได้เฮ็ดคลิปสั้นไปก่อน
แม่น
อ๋อโดย
ได้คนติดตามแล้วบ่
สามคน
สามคน <laughs> โดย
โดย
โดยบ่เป็นหยังเนาะก็ค่อยๆเฮ็ดไป
น้องเพิ่นยังบ่ทันมีคลิปลงเนาะ
โดย โดย
อืมอือๆ
โดย
ก็เราก็ยังบ่เป็นเว้าแหน่เนาะ จักสิ
โดย
เว้าแบบใดหั้นนะ
<laughs> จักไหนสิเว้าถูกจักไหนย้านเว้าผิดเนาะ
แม่นแม่น
ย้านไปเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าเราก็ครั้งแรก
ค่อยๆเรียนรู้ไป
แม่น
ค่อยเฮ็ดไปเดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ <laughs> คิดว่านะ
คำน้องเฮ็ด YouTube นี่ก่อนอื่นน้องสิไปถ่ายทำอิหยังก่อนน้องล่ะ
ก็สิไปนำสาวไหลนี่แหละ พาไปทางใดก็ไป
เอ้า <laughs> ว่าแล้วสินำก้นสไลด์แล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
เออขึ้นห้วยลงเหว
แม่น
สาวไล
สิพาไปลงเหวก็ลงเนาะ
<laughs> สาวไลสิพาไปทางใดบัดนี้สาวไล
โดย
อ๋ออันนี้ก็ถามน้องเพิ่นก่อนสคือว่าได้ยินข่าวเพิ่นเฮ็ด YouTube หั้นนะเนาะก็เลยว่าอยากรู้จักว่าน้องเพิ่นนี่ คิดจั่งใดจึงอยากเฮ็ดหั้นนะความรู้สึกน้องเพิ่นหั้นนะ
โดย
โดย
ก็เลยอยากถาม ก็เลยเฮ็ดคลิปเลยว่าซั่นซะ <laughs> ชื่อช่องว่าแนวใดก่อนน้องล่ะ
โดย ชื่อช่องก็ สาวปอนบ้านผี
สปอนบ้านพีน
โดย
โอ้โดยโดยภาษาไทย
โดย ติดตาม
ติดตาม
บ่
น้องเพิ่นแหน่เด้อเนาะ
แหน่เด้อโดย ฝากติดตามฝากกดไลก์กดแชร์เด้อ
โดย
เป็นภาษาไทยแม่นบ่
แม่น เป็นภาษาไทย
อันนี้ก็สิเสียงสิแซวแน่เนาะเพราะว่าเรือนน้องปอนนี่เพิ่นมีสร้างมาก่ออ่างปลาว่าซั่นเนาะ
แม่น
ก็สิเสียงสิแซวแน่เพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่าหากแต่เฮาก็บ่ได้ขออนุญาตยืมใช้เด้อเพื่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นบ่ให้
ยังบ่แล้ว
ยืมใช้แล้วก็ย้ายยังบ่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดยก็สิคุยกับน้องปอนนี่แหละไปก่อนเนาะ
โดย
<laughs> เพื่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็น้องปอนเพิ่นก็เลยว่า เฮ็ดคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปแบบถ่ายชีวิตประจำวันเนาะหรือว่าใดๆ
โดย
ก่อนอื่น
ก่อนอื่นก็ทำอิฐก็ถ่ายชีวิตประจำวันนี่ โดย แล้วก็ คันว่าบ่ได้บ่อันนั้นแล้วก็สิไปนำก้นสาวไหล
ลองไปลองเบิ่งเนาะหากแต่ว่าการเราเดินทางนี่มันก็คือเว้าแหละค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะ
โดย น้ำมันรถเนาะ
แม่นแม่นค่าใช้จ่ายก็หลายแน่เราไปมาทางใดมันก็ต้อง เดินทางไกลหั้นนะ
โดย
แม่นบ่อะไรกินค่ากินค่าอยู่เนาะ
โดย
น้ำมันรถน้ำมันราง
บัตรอีกเนาะ
ไปโอ้ยบัตรเติมกรอบเติมเงินสิ
แต่ละมื้อแต่ละเดือนนี่ก็
<laughs> โดย
จวดๆคือกันได้เติมบัตรนี่ก็
เพราะว่า
โดย
โดยหนักอยู่
เป็นไรจ้ะน้องหล่าขายเครื่องขายของบ่ดีบ่จั่งอยากหันมาเฮ็ดทางช่อง YouTube
ก็ช่วงนี้ก็ขายบ่ค่อยดีปานใดหั้นนะ
อืม
อยากลองไปทางนี้ลองเบิ่ง
อืมๆ
หาประสบการณ์เนาะ
กับอีกอย่างก็อยู่ร้านก็ บ่มีเครื่อง
โอ
เครื่องบ่หลาย
้ เป็นได้ซะ
บ่มีเครื่อง
บ่มีทุน
โดย
<laughs> สิอยากขายด้วยบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ยาก ก็ค่อยเติมไปเทื่อละน้อยหั้นแหละเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีหลายหั้นนะ
อ๋อ โดยโดยโดย ค่อยๆเป็นค่อยไปซั่นซะเนาะ
โดย
บางทีไปเฮ็ด YouTube โลดห้วย YouTube แบบว่ามีคนติดตามมาหลายแล้วก็ได้ยอดดูเนาะหรือว่ากดไลก์กด
โดย
ยอดวิวเนาะ
แชร์หรือว่ายอดวิว
โดย โดย
น้องปอนอาจจะบ่ได้ขายเครื่องก็มีแม่นบ่
เพราะว่าเราเฮ็ดคลิปตลอดเดะเนาะ
โดย
เราต้องมีคลิปลงตลอด บ่ซั้นก็เราก็คลิปเรามันสิบ่เด้งขึ้นเดะ
โดยเราต้องลงคุมื้อเนาะ
เพราะว่าน้องปอนก็สิได้ไปตลอดหั้นนะคิดว่า
แม่นบ่
<laughs> สิต้องเฮ็ดคลิปตลอดแหละ
เออก็ลองเบิ่งเนาะล่ะเนาะ
โดย
บ่ลองก็บ่รู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอือของ
สิรอดบ่หรือบ่รอดเด้
<laughs> โอ้ยแบบคนงามปานนี้เนาะทำได้เฮ็ดมันก็ต้องมีแหละผู้เบิ่งผู้ติดตามเนาะ
โดย
จักหน่อยสิว่าอ้าวว่าเนาะน้องปอนเฮ็ดช่องคือบ่เห็นผู้ลางคนก็เนาะเพราะว่าน้องอาจสิบ่ยังได้เอาลงคลิปหลายคลิปเนาะ
โดย
อาจสิบ่เด้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปน้องปอนเนาะก็กดเข้าชื่อว่าน้องปอนสาวพิสาวปอนเนาะ
สาวปอนบ้านพีน โดย
สาวปอนบ้านพีนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ยังดีเพิ่นบ่ใส่บ้านพีนใต้นำ <laughs> โดยนี่ว่าหยอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าละเอียดคักก็คือว่าสาวปอนบ้านพินใต้เนาะ
สาวปอนบ้านพีน โดยแม่นแม่น
โดย
เพราะว่าบ้านพินเหนือแล้วก็บ้านพินใต้เด้
แม่น มีสองพีนเนาะ
อืม
โดย
โดยอันนี้ก็หากแต่ยะว่างบ่
แม่น ยะว่าง สาวปอนแล้วก็ยะว่าง แล้วก็บ้านพีน
โอ้ถ้าว่าบ่ยะว่างก็คือสิบ่เห็นแม่นบ่
หาบ่ยากดอกคนติดตามสามคนแม่นโลด
<laughs>
<laughs> โดยก็ฝากติดตามน้องปอนนำแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าน้องเพิ่นก็อยากมีประสบการณ์ทางนี้เนาะ
โดยโดย โดย โดย
เพราะว่าอยู่เรือนอยู่ซ่านก็เงียบเหงาเพิ่นว่า
แม่น
<laughs> ขายเครื่องก็บ่ดีแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยว่าอยากไปเที่ยวไปเล่นหลายๆหม้องหลายบ่อนเพิ่นอยากลองเบิ่งหั้นนะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะสะปอน
โดย
<laughs> ถ้าไปแล้วโอ๊ยกลับมาเมื่อยนอนแรกๆบ่มีเวลาตัดคลิปเลยน้องปอนเอ้ย <laughs> เออ
ขับรถไปก็เมื่อยแล้วกลับมาสิบ่ตัดฮอดคลิปพู้นนะคิดว่า
บางเทื่อไปไกลเนาะ
โดยโดย
บางเทื่อสาวโสดอยู่ไกลก็ได้ไปแล้วเนาะ แม่นเด้
โอ้แม่นแม่นถ้าว่าไปว่ามาถ้าสมมุติว่าสะปอนไปหาทางสาวโสดนี่หลายคู่หลายคนสิคอมเมนต์มาแล้วบัด
คอมเมนต์แบบใด
เอ้าสะปอนว่าสะปอนนี่มีครอบครัวแล้วบ่คือว่าเปิดใจหาคู่ไปหาสาวโสดให้เขาอีกแล้วบ่ล่ะค่ะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะนางเนาะ
แม่น โดย
น้องปอนเพิ่นก็คือเว้าแหละเพิ่นก็แม่นอยู่ว่าเพิ่นเปิดใจกันเนาะเพิ่นก็อยากมาหาคู่หาครองให้คนที่ยังบ่ทันได้มีว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เอออันนี้ก็เว้าหยอกเว้าหัวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้บุคคลเนาะที่ว่าชอบคอมเมนต์มาแบบว่าแนวบ่ดีว่าซั่นซะ
โดย แม่น
ผู้ลางคนก็ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องดีจนว่าเราเกรงใจผู้ใดผู้ลางคนเนาะ
แม่น
<laughs> อืมแล้วน้องปอนได้ซะคือผู้ลางคนนี่คิดว่าแนวใดแหน่
แบบใด
คิดกับ FC แต่ละคนน่ะนะผู้ลางคนน่ะเคยโทรมาหาน้องปอนแบบ ลามกอิหยังอยู่บ่
บ่มีเดะ
บ่มีบ่
แม่น
โอ้ก็ถือว่า
เพราะว่าส่วนหลายเราก็เลือกเบิ่งหั้นนะ เราก็บ่ได้ว่าสิเอาสุ่มสี่สุ่มห้า
อ๋อ
รับสุ่มสี่สุ่มห้านะ
โด
เราก็ต้องเบิ่งว่าไผที่แบบว่าเป็นตาแหน่นะ
ย
แบบว่าก่อนเราสิรับเป็นเพื่อนเราต้องเข้าไปเบิ่งก่อนบ่
เออๆๆ
แม่นแม่น
โอ
ต้องเข้าไป
ถ้าว่า
้
เบิ่งก่อน
เราบ่รับนี่มันก็สิมีผลเสียต่อเราเดะ บางคนก็สิดีบางคนก็บ่ดี
อืม
แม่น
อืมเว้าง่ายๆก็มันก็
เราก็ต้องเบิ่งไว้ก่อนหั้นแหละดีเนาะ
เบิ่งไปเนาะเบิ่งไปว่าผู้ใดนิสัยดีหรือว่าหน้าตาเป็นแบบใดเนาะ
โดย แม่น
<laughs>
นิสัยน่ะยังบ่รู้เนาะ
โดย
หลักหลักเราก็เบิ่งแบบว่า
อือๆ
เบิ่ง สิว่าแบบใดวะ เบิ่งรูปเบิ่งอิหยังเข้าไปก่อนนะเนาะ เพราะเรายังบ่เคยลมกับเขาหั้นนะ
แม่นๆๆ
กดเข้าไปเบิ่งเฟซเพิ่นก่อนเนาะก่อนสิรับเป็นเพื่อนก็
แม่นแม่นเราไปเบิ่งตัวตนเพิ่นก่อนนะว่าเพิ่นเป็นแบบใดหั้นนะ
แม่น
อือๆๆจักหน่อยว่าสิว่า
แต่ว่านิสัยเราก็ไว้นำหลังเนาะ
แม่น
มาเห็นเพิ่นแล้วบัดมาคุยกันบัดเว้าแนวบ่ดีใส่เราจั่งซี้บ่ย้านแบบนั้นเดะเนาะ
โดย
แม่น บางคนก็อาจจะมีเนาะ บางคนสำหรับบางคนนะ บางคนก็เขาก็ดีเนาะ ผู้ดีก็ดี ผู้บ่ดีก็บ่ดี
<laughs> เพราะว่าคนมันก็บ่แม่นน้อยเนาะเป็นหมื่นเป็นแสนแม่นบ่
แม่น แม่น
มันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งแหละที่ว่า พูดดีนำเราแม่นบ่
แม่น
อื
ลวกลวกเนาะ
ม <laughs> โอ้ยแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเห็นนี่แหละเนาะเพิ่นก็ เป็นสาวโสด ก็คือว่าหลายผู้หลายคนมาเปิดใจให้น้องปอน
โดย
เพิ่นก็เลยแบบว่าคิดจะเฮ็ด YouTube หรือว่าไปทางด้านนี้บัดนี้เนาะ
โดย
ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจหรือว่าอยากโอ้อยากลมนำก็ใครแหน่แม่นบ่
โดย
โทรมาหาเราโดยตรงแบบบ่ต้องผ่านคนอื่นน่ะนะเนาะ
โดย
เออเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันก็หลายแง่หลายมุมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องนี้ก็ได้ <laughs> เออ
โดย
โอ้น้ำล้นเองบ่บัดนี้
เพิ่นเปิดแล้วเพิ่นลืมนะ
บ่โอ้ตื่นเบิดก็เดี๋ยวว่าแม่เพิ่นเว้าว่าซั่น
แม่น
<laughs> โดยโดยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือใจนี่โดนใจเจ้าน่ะโดนหรือว่าอยากเฮ็ดเรื่องนี้น่ะ
ก็ถามว่าโดนแล้วบ่ก็แต่ช่วงเปิดใจก็ได้ประมาณอาทิตย์ก็มีคนมาแนะนำหั้นนะว่า เอ้ย เจ้า อั่นเป็นผู้สาวเจ้าคือบ่ลองเฮ็ด YouTube ลองเบิ่ง ข้อยละว่าอู้ ยังบ่กล้าข้อยละว่า
อ๋อ ว่าแล้วก็ครั้งแรกๆนี่
ยังบ่เป็นยังบ่รู้จักหยังหั้นนะ ก็เลยแบบว่ายังบ่ทันตัดสินใจเฮ็ดหั้นนะ
อาๆๆ
บัดนี้หลายคนก็บอกหลายคนก็บอกก็เลยสิลองเบิ่งบัดนี้นะ
โอ้โดยโดยว่าแล้วก็เอาตามคำแนะนำหมู่คู่หรือว่าเพื่อนฝูงก่อนเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
บางทีอาจชีวิตเราอาจจะเฮ็ด YouTube อาจจะมีคนรู้จักหลายอาจจะแบบว่า เออมีคนติดตามมาแล้วก็ อาจจะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นบัดนี้เนาะก็สิได้เฮ็ด
โดย
YouTube นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
แต่ถ้าเว้าถึงว่าเฮ็ด
อา
YouTube กินเงินเดือน YouTube ก็มันเป็นเวียกเป็นงานของเราเองเนาะ
แม่น
เราก็สิได้อยู่กับครอบครัวจั่งซี้นะ
แม่น
แม่น
เราก็สิบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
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 บางเทื่อก็
อืม
บางคนบ่มีรายได้ก็ไปไถเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
อันนี้คือแบบว่าเราหาอยู่บ้านเราเองก็เราก็ได้อยู่นำครอบนำครัวเราเนาะ
โดยเฮ็ด YouTube เล็กๆน้อยๆได้น้อยก็เอาว่าซั่นซะเนาะเราก็บ่ได้ว่าคาดหวังหลายดอกแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
แม่น บ่มีเงินน้อยเราก็รอคอยวาสนา
โดย
จักสิคอยไปฮอดมื้อใดเด้น้องปอนนี่
คือสิยังโดนวะ
ว่าเออเว้าไปแต่ตกใจแท้คือสิหึงแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เออเร็วๆนี้ก็บ่ได้บ่ฮะ เร็วๆนี้ก็สิบ่ได้บ่คือคอยเถิงแท้ อาจจะว่าเบิดบุญวาสนาอยู่เนาะบ่อยากให้มันเบิดเด้เฮา
ลุ้น <laughs>
โดยก็อยากเว้าง่ายๆก็คือว่าอยากได้เร็วๆนี้เนาะสมมุติว่าเนาะ
โดย
ถ้ามันเป็นจริงก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากเฮ็ด YouTube นี่ก็ มันก็บ่ถึงว่า แบบอิหยังเพิ่นเอิ้นน่ะ มันก็บ่ได้แบบว่าได้แบบสม่ำเสมอหั้นนะ ถ้าเราวิวเราหลายก็คือว่าโอเคนะถ้าวิวเราได้น้อยก็คือว่าแหละ
โดย
เงินเดือน YouTube เนาะมันก็มีบัดน้อยบัดหลายแม่นบ่
แม่น
มันก็บ่คงที่แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
มันก็มื้อขึ้นมื้อลงแบบเดียวคนเราแหละมื้อบุญวาสนามีก็ได้หลายมื้อบุญวาสนาบ่มีก็ได้น้อยว่าซั่นซะ
อืม โดย
โดย
ตามยอดวิวเนาะ
ตามยอดวิว
ยอดวิวเราขึ้นก็ได้ ยอดวิวเราบ่ขึ้นก็คือเว้าแล้วบ่ได้
โดย เฮ็ดแต่เฮ็ด YouTube นี่ก็พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก็ บ่ข้ามโฆษณาเนาะน้องปอนเนาะ
โดย
ถ้ากดข้ามโฆษณาก็คือว่าทางช่อง YouTube ก็บ่มีรายได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราก็ คือว่าแหละใจมักเนาะซึ่งไปร้านนี้ได้เนาะ
โดย
ก็ถือว่ามักแฮงแล้วบ่
มัก
มักบ่
โดย
โอ้คำว่าคือเป็นแบบว่าผู้บ่าวคือสุดใจเลยนะเนาะ
<laughs>
<laughs> เลยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่หยอกบ่หยอกให้พี่น้องเนาะเฮ็ด YouTube นี่ก็มันก็หลายผู้หลายคนก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเฮ็ดหลายแล้วแม่นบ่
โดย
อืม
โดยเฉพาะบ้านโคกเราเนาะสาวไล
โดยแม่น
<laughs> บัดนี้สิให้เขาสาวบ้านพีนแหน่
บ้านโคกนี่หลายแรง
วันนี้ก็
ปกติเขาเจ้ามีแต่สาวโอ้ย YouTube บ้านโคกบ้านโคกว่าหลาย
เออ
บ้านพีนนี่คิดว่าน่าจะมีแต่น้องปอนนี่บ่จัก
อ่า
<laughs> สิลองเบิ่งแล้วนี่
บ่ ดองบ่
โดย
โดย
ถ้าบ่ดองก็บ่ฮู้เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่เป็นหยังก็บ่เสียหาย
คันได้แล้วก็ ไปต่อเนาะคันบ่ได้แล้วก็ไปยัดเตา
<laughs>
<laughs> ทำได้ก็ไปต่อบ่ได้ก็ยัดเตาอยู่หน้าแม่คือเก่า
<laughs> โดย
<laughs> เออบ่เป็นหยังลองเบิ่งบ่ลองก็บ่ฮู้แม่นบ่มันก็
โดย
ป้าทางป้าเฮาแซวมาเพื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เป็นหยังเพื่อพี่น้องเนาะก็เฮือนน้องปอนก็
โดย
มีหลายผู้หลายคนเข้ามาดิมาหัวเนาะมีหลายผู้หลายคนแซวมาแน่เพื่อพี่น้องเอ้ย
โดย
แซวผู้สาวงามนี่แหล้ว <laughs> เออเนาะ จังไรก็คือว่าใจมักแฮงแล้วล่ะเนาะก็มีแต่
เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อล่ะเด้อ
โดย
ครั้งแรกก็ ถ่ายชีวิตประจำวันก่อนเนาะ
โดย
ว่ามันเป็นแบบใดอยู่แบบใดถ้าคนติดตามหลายแล้วก็ เราจะค่อยออกไปหาทางนอกแน่เนาะ
โดยเพิ่นเบิ่งเอาหลายเพิ่นก็สิเบื่อเนาะ
โดย <laughs> อันนี้ก็อย่าพาเบื่อว่านายได้เนาะน้องปอน
โดย
เพราะว่าเราก็บ่มีคลิปลงก็สิถ่ายตัวเองแน่เนาะถ่ายคนอื่นแน่เพื่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ปะปนกันไป มีผู้ขี้ร้ายผู้งามเพื่อพี่น้อง <laughs> สาวลาวนี่ก็บ่แม่นว่าสิงามส่ำกันเบิดเด้เนาะ
โดย
เราก็มีผู้งามผู้ขี้ร้ายเพื่อพี่น้องเอ้ย ลองเลือกลองชมเบิ่ง
โดย
ว่าคนใดเว้าม่วนคนใดเว้าดีก็สิเบิ่งไผก็แล้วแต่เนาะ
โดย
ก็บ่ได้บังคับให้พี่น้องเลย ถ้าสปอนเปิดคลิปนี่ห่วย จังว่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะว่าแต่งบึ้มมาจัก <laughs> โดยมาหยอกกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าจังใดก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะน้องปอนเนาะ
โดย
ก็ถามความรู้สึกน้องปอนก็ถือว่ามักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องเฮ็ด YouTube เนาะโดยใจใฝ่ฝันมาแต่โดนแล้วว่าซั่น <laughs> ขอให้เป็นจริงเด้อน้องปอนเด้อเนาะ
โดย สาธุ
ขอให้น้องเพิ่นผ่านเร็วๆเนาะ
นบเอาก็เด้อ
<laughs> นับเอาว่าซั่น
<laughs>
โดยกับคนติดตามก็ขอให้ได้ยอดติดตามหลายๆได้ยอดวิวหลายๆเนาะ
โดย
โดยเพราะว่า อดทนไปหั่นแหละ
แต่ว่าแม่น้องปามี่ว่าเพิ่นน่าจะ ไวอยู่เพราะว่าเพิ่นเป็นคนดังเด้เนาะ
เออโดยเพราะว่า
<laughs> เพิ่นมี FC หลายแบบว่าติดตามเพิ่นหลายอยู่เพิ่
ดังไฟบ่
เพราะว่าอาจจะหลายคู่หลายคนรู้จักเพิ่นน่ะเด้เนาะ
นก็ได้ โดยเพิ่นก็ออกหลายช่องแล้วหั้นนะ
โดยแม่นแม่นเนาะแต่
โดย
อย่าลืม
ช่องตัวเองได้สาหากออก
ออกได้สองคลิป
เอาได้สองคลิปเนาะ
คลิปละ2 นาที
<laughs>
อ่า
บ่เป็นเว้าเนาะจักสิเว้าอิหยังหั้นนะ
เนาะโอ
บ่เป็นหยัง้เนาะค่อยๆเรียนรู้ไป
เพราะว่าถ้าเว้าผู้เดียวนี่มันก็สิบ่มีคำถามได้แม่นบ่
แม่นคันเรา
มันบ่คือได้แบบเฮานั่งตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเนาะ
จักเราสิเว้าแบบใด แม่นแม่น
คันเว้าว่าผู้ยังบ่ทันอั่นเคยเฮ็ดนี่สิว่าอื้อคือผีบ้าแท้นั่งเว้าผู้เดียวประมาณนี้นะ
แม่น
ผู้บ่เคยเฮ็ดอันเนี้ยเนาะ
เออ โดยโดย
แต่ว่าผู้เคยเฮ็ดแล้วก็สิชินก็สิบ่คิดแบบนั้นหรอก
บ่แล้วก็การที่เราพูดผู้เดียวนี่มันก็แบบว่าเป็นเวียกเป็นงานเราซั่นซะเนาะ
โดย โดย
แม่น
เราคิดคอนเทนต์ขึ้นมา
บ่แบบว่าเว้าถึงยังบ่ทันชินหั้นนะ
อืม
ถ้าชินแล้วก็โอ๊ย มันบ่แม่นดอก
เราก็คิดคอนเทนต์ขึ้นมาเราก็เว้าผู้เดียวเนี่ยเนาะ
เราก็เว้ากับโทรศัพท์หั้นแหละ
โดย
คอนเทนต์คิดคอนเทนต์อิหยังมาก็มานั่งเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย คนบางคนก็จะคิดว่าโอ๊ยเป็นบ้าบ่ประมาณนี้เนาะ <laughs> โดยอันนี้ก็บ่แม่นเด้อพ่อพี่น้องเนาะเฮ็ดตามเวียกตามงาน YouTube มันก็แบบนี้แหละเนาะอาจจะไปเว้าคนอื่นแหน่หรือว่าเว้าผู้เดียวแหน่พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ โดยว่าจังใดก็ถือว่าหลายนาทีเติบแล้วเนาะน้องปอนเนาะ
โดย
หรือว่าครั้งแรกได้น้องปอนสิได้อัดคลิปหลายนาทีนี่เนาะ
แม่น
เพราะว่าอัดคู่กันพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยก็สิให้น้องแบบว่ามีประสบการณ์การพูดการจาหรือว่าเรียนเว้าไปนำแน่เนาะ
โดย
เฮาก็บัดหน้าบัดในอาจสิเว้าเก่งกว่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยจังใดก็สิได้กลับไปซะเด้อน้องปอนเด้อ
โดย
โดยสำบายด
สบายดี
โดียสบายดี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าแม่น้องปามี่ได้โอ้ลมกับน้องปอนเพิ่นก็ว่ามาเปิด YouTube ได้3มื้อว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็ว่าอยากลองมาเปิดเบิ่งเห็นใน พวกที่ว่าเปิด YouTube ก็เป็นตาม่วนหั้นน่ะเนาะเพิ่นก็อยากมาลองไป เฮ็ด YouTube เบิ่งว่า สิม่วนอยู่บ่หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ติบ่ว่าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เข้าใจเพิ่นเพิ่นอาจสิเหงาแหละอยู่เรือนก็ได้เนาะ ก็บ่เป็นหยังก็ลองๆไปเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้อง แม่น้องปามี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้ ที่เป็นกำลังใจติดตามชมคลิปแม่น้องปามี่เนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามชมบ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อว่าแม่น้องปามี่สิได้มีรายได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เว้าหลายคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี